ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
เฮ้ย แกจะทำอะไรฉันเนี่ย ไป ไปฉัน ท่านประธานาธิบดี
ใช่ครับ ผมเอง ต้องขอโทษท่านศาสตราจารย์ด้วยที่เชิญมาแบบนี้
นี่มันอะไรกันน่ะ แล้วที่นี่มันที่ไหน
ท่านศาสตราจารย์ เชิญท่านตามผมมาฮะ และท่านจะได้รู้ความจริงทั้งหมดเชิญ เชิญ เชิญครับท่าน
นี่มัน
ลูกสาวผมเอง
ลูกสาวของท่านเป็นฮีโร่ของฟาโรห์งั้นเหรอ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง มันไม่สำคัญหรอกครับ สำคัญที่สุดตอนนี้คือ เราจะทำยังไงฮะ ที่จะช่วยให้ลูกสาวผม กลับมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนเดิม ท่านศาสตราจารย์ ท่านเคยเป็นอาจารย์สอนฟาโรห์มา ท่าน ต้องรู้จักโครงการมนุษย์ฮีโร่นี้ดี ท่านคงจะต้องรู้วิธีที่จะช่วยลูกสาวผม
กล้วยไม้ที่กลายพันธุ์แล้วเนี่ย จะให้กลับมาเป็นพันธุ์เดิมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
ครับ แต่มันก็มีทางที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ผมอยากให้ท่านรีบลงมือ รีบหาวิธี ก่อนที่ฟาโรห์จะบุกมาที่นี่
การกลายพันธุ์มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการ มันต้องใช้เวลา ผมใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาทางแก้ไขมัน แต่ก็ไม่พบ ผมคงช่วยอะไรท่านไม่ได้
หมายความว่า ไม่มีทางอื่นใดเลย ที่จะช่วยให้ลูกสาวผม กลับมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนเดิม ใช่ไหมครับ ไม่มี พลอยลูกพ่อ ไม่ต้องกลัวลูก ถึงยังไง พ่อของลูกก็จะไม่มีวันยอมแพ้ พ่อจะหาวิธี ช่วยลูกของพ่อ ให้ได้
ท่านครับ ขอบคุณมากนะครับ ท่านศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์วิทย์
หายไปไหนมา นี่แกกล้าฝืนกฎของฟาโรห์อย่างนั้นเหรอ
มึงพูดอะไรมากตอนนี้จะดีกว่านะ ฉันมีเรื่องสำคัญจะมารายงานฟาโรห์
เรื่องอะไร
อะไรนะ ศาสตราจารย์วิทย์อยู่กับประธานาธิบดีอย่างนั้นเหรอ
ใช่ และแคทก็อยู่กับพวกมันด้วย ไม่รู้ว่าพวกมันมีแผนอะไรอ่ะ
ต่อให้มันมีแผนอะไรมันก็สายเกินไปละ เลดี้ เตรียมเข้าโปรแกรมควบคุมระยะไกลจากดาวเทียม ฉันจะปลุกแคทขึ้นมาเพื่อฆ่าพ่อของมันเอง
แน่นอนอยู่แล้ว
พลอยพลอย พลอยลูกเป็นอะไรอะพลอย พลอย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พลอยรอพ่อเดี๋ยว นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เรดาร์ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กจากดาวเทียมได้ครับท่าน
จากดาวเทียมเหรอ
ตอนนี้กำลังแผ่ไปรอบเมืองอาจเป็นพายุแม่เหล็กก็ได้ครับ
หรืออาจจะเป็นฝีมือฟาโรห์ มีวิธีป้องกันไหม
ต้องรีบปล่อยกระแสไฟฟ้าสกัดไว้ครับ
ทำเลย
ครับ
ครับท่าน
อาทิตย์ คุณฟังให้ดีนะ ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว
ท่านกำลังจะพูดเรื่องอะไรครับ
ผมมีคำสั่งจะมอบหมายให้คุณ เป็นคำสั่งที่คุณต้องการ บุกโรโบติก้า รีบทำลายระบบคอมพิวเตอร์หลักของไอ้ฟาโรห์ให้เร็วที่สุด
ครับท่าน
พลอย ถ้าหากไม่มีฟาโรห์คอยควบคุมลูก ลูกของพ่อก็จะได้เป็นอิสระ